แม่
นี่โซนสลัดบาร์นะฮะ
เบอร์ 2รวมทะเลข้าวโพดนะครับ แซ่บได้
โซนสลัดบาร์
เบาๆเนาะ น้ำเดือดมากอุ้ยรส
เอาหน้าไปจุ่มก่อนดิ
ไม่ค่ะแม่แค่นี้หน้าก็ดูไม่ค่อยได้อยู่แล้ว
แหมคุณแม่มอริสเคนี่จริงๆเลยนะ
แม่มอริสเค ลายมากโย
ครับ เสร็จแล้วใช่ไหมนี่ปลาร้าได้ไหมครับ ปลาร้าได้เนาะเผ็ดเผ็ดเผ็ดน้อย อะไรอ่านว่าอะไรรวมทะเลข้าวโพดมะม่วงไม่เอา
สามอย่างนะคะ ได้แล้วค่ะ160 160ค่ะ
รวมเลข้าวโพด
เพิ่มด้วยหนึ่งถุงใส่ไปหายไปไหนวะ
บุกเพิ่มหนึ่งเจ๊ให้กล่องได้ด้วยใช่ไหม
เอาไหมนี่กล่อง
กล่อง
ไม่ต้องเอาแล้วแหละ
กล่องได้ไหม
ใส่ถุงให้แป๊บ
ใส่อะไรอ่ะ
ก็จะเอาบุเพิ่ม
อ๋อกล่องก็เมื่อกี้บอกแล้ว ให้กล่องไปเลยค่ะ
อ๋อให้กล่องเลยก็เอาไปเลย ให้ได้ให้ได้
ที่บ้านอย่างเงี้ย
ใส่กะปิได้ฮะ กล่อง
ค่ะแล้วแต่
ใส่เคยใส่เคยนั้น ไม่ปลือ
พอใส่เคยหันหน้ามานิดนึง
730 บาท
ร้อนไหมเนี่ย ร้อนมากเลย
เบียร์จะต้องหาพัดลมเล็กๆเจาะเจาะเจาะ
มันเดี๋ยวต้องเอาพัดลมไว้ข้างล่าง
เป่าตรงวางขาจะก็ได้นะ
อ๋อไม่ได้กลิ่นออกฮะ ได้กลิ่นระเหยขึ้นมาไม่ได้ไม่ได้
ลาได้เนาะ
เจ๊เบียร์กำลังขยายร้านนะฮะก็ไม่ใช่ได้ยินเสียงเลื่อย
เปล่าค่ะพี่เขาเลื่อยเลื่อยร้านแยกออก
เขาจะไปที่อื่นเขารำคาญเสียงเขารำคาญเสียงดังเกินใช่ไหม
กูรู้แล้ว
รู้แล้ว
นึกว่าจะเสริมร้าน
นี่คือออกจากกันแล้วออกจากกันร่วมแล้วเก็บหวน
ลูกค้าไปนั่งรอยไปนั่งคอยในรถก่อนเลย
ไปบ้านก่อนค่ะร้อน
คอยในซาเล้ง
ไปบ้านนั่งได้เย็นสบายตัวเอง ไปยืนเพื่อมันร้อนเหมือนเดิมนั่นแหละ
ค่ะ
ไปโอ้เร็วนี่ก็ร้อนตายแล้วนะ
ร้านได้
ก็รอน้ำใจจากพี่หมีนั่นแหละ แล้วเหรอ
ประกบนอนตั้งแต่4 ทุ่มเมื่อวานนี่
อยากจะให้นอนทุ่มหนึ่งมันก็ตื่นบ่ายโมง
เออใช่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 งง
อีกบ
งงมาก
รับมา1,000นะคะ
นั่นคือปกติ
ผมไปเรียกสามรอบแล้ว
ให้อุ้ย
เบียร์นั้นมะนาวนั้นคั้นสดใช่ป่ะ
มะนาวสดค่ะของแม่ไม่เด่นเลยค่ะ
คั้นกับมือใช่ไหมเห็นมีเม็ดด้วย
ใช่ค่ะคือมะนาวแม่ไม่เด่นใช่ไหมแม่เล็กไหมยายเล็กใช่ไหมยายเล็กคั้นสดไม่ผสมน้ำ
ได้ค่ะ
กล่องโฟม
มะนาวแท้100%ค่ะ10,000% 1,000%ค่ะ
มะนาวปลอม
สวัสดีครับผม
นี่ค่ะ
เอาคน
ขอบคุณค่ะ
ครับ
กระปุกอันนี้ หมึกบัวมากกันแมงวันตอมไง เอาอะไรดีลูกค้าสั่งครับ
รวมทะเลข้าวโพด
ได้ครับนี่ครับ
เออคิดไว้งั้นเลิศดี
ไว้ข้างล่างก็ได้ไม่ถึง
ของใครรวมทะเลข้าวโพดอ่ะ
คิวที่3รวมทะเลใช่ไหมครับ
มุมไหนนะ
ไม่ ไปแล้วไหม
ไปแล้วมีอีกรวมทะเลเหมือนกัน
เนี่ย อะไรไม่รู้
ปลาแซลมอนครับ100 บาทครับผม
แซลมอนกับบุแซลมอนกับหัวบุอะไรมัน
แซลมอนมีบุกมีสตรอเบอรี่ด้วยใน1เซต
รวมกันรวม
ใช่
รวมมิตร
ยำผลไม้รวมวันนี้มีองุ่นไร้เม็ดมีสับปะรดมีฝรั่งมีแอปเปิ้ลมีสตรอเบอรี่
อีกทีสิ
ลืมแล้วฮะ
แม่อีดอกรู้อยู่
ท่องได้ครั้งเดียวแค่นั้นแหละ
ครั้งเดียวถ้าหนูนึกจะพูดอะไรหนูก็พูดมาเลยพี่อย่าให้หนูหยุดหนูซ้ำเถอะ
ไม่
ไม่เหมือนเดิมนี่
หยอดได้ซ้ำไง
หนูนึกจะพูดอะไรหนูก็พูดบ้าๆหนูนี่ตามภาษาหนู อย่ามาเที่ยว continue กับหนูไม่ได้นะจ๊ะตายโหงนะคะกด delete ทิ้งไปเลยค่ะ ไข่หมึกมีค่ะอยากกินอร่อยกว่านี้ต้องไข่แม่ค้าแล้วล่ะค่ะ
อ้าวขนาดว่าแปลงเพศแล้ว
ใครบอกใครพูด อะไรว่ากูลืมเลยทีนี้
เขายังไม่สั่ง
ครับผมปลาร้าได้ไหมครับโอ้ยำกุ้งสดผลไม้รวมจ้า
ยำกุ้งสดผลไม้รวมนะครับผม
กุ้งสดผลไม้รวม
นี่เดี๋ยวเขามาเอาใช่ไหมของพี่ใช่ไหมคะ
จริงๆจริงๆอันนี้เขาไม่ใส่ปลาร้าใช่ไหมไอ้ผลไม้รวม
ผลไม้รวมจะไม่ใส่ปลาร้า
300
มันจะคาวครับมันจะคาว
300เป็น 700
มันจะทำให้รสชาติมันเพี้ยน ผลไม้รวมมันเป็นแนว healthy อะค่ะ
ผลไม้รวมกุ้งสด
แยกน้ำใช่ไหม
ยำไปเลย
กินเลยหรือเปล่าอ่ะถ้ากินเลยเดี๋ยวยำให้ถ้ายังไม่กินเลยไปจะไม่ไอ้นี่ให้นะเดี๋ยวน้ำผลไม้มันออก แล้วมันจะทำให้ไม่ฉ่ำอุรา
กดดีเลย
ถ้าพี่โจจะซูมขนาดนั้นเข้ามาถ่ายในแค่ถ้าพี่จะถ่ายในกระมังไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะเอาติดไว้ในกำมังนะครับกล้อง
เมื่อไปเลขแม่แล้ว
เลยดูซูมสุด ส่วนพี่หมีก็ไม่ได้ถ่ายเลยเลยค่ะอาหารมาถ่ายคลิปแต่ไม่ได้ถ่ายอาหารเลยค่ะมีแต่นมนี่วันๆอาทิตย์กูเห็นแล้ว
ไม่
คอมเมนต์เยอะเหมือนกัน
กูเหนื่อย ถ่ายแต่นมนี่แหละ
ไม่กล้องเขามันระบบออโต้ไงมันซูมที่เดียวมันตั้งไว้
กล้องมันเพลนไปที่นมอย่างเดียวเลยค่ะ
ไม่ตรงไหนนูนมันซูมหมด
อุ้ยร้อน เคาะอย่างเดียวค่ะ
อันนี้เป็นยำเพื่อสุขภาพ
กระมังใบนี้ไปซื้อมาเพื่อความแข็งแรงค่ะไม่ต้องกลัวค่ะไม่พังแน่นอน
สแตนเลสนะ
ตาหัวอะไรก็ไม่รู้
หัวม้าบิน
อย่าถามค่ะคอมเมนต์ใน YouTube ถามว่าเคาะทำไมไม่มีคำตอบค่ะ
<laughs>
เพราะทุกวันนี้ก็ไม่มีคำตอบให้ใครเหมือนกันว่ามันเคาะเพราะอะไร คุณแม่มัดค่ะ
นี่คุณแม่
80จ้า
ไม่ใช่แค่ลูกค้านะคุณแม่เราคุณแม่มอริสเค
ช่วยหมดค่ะ
ทั้งซื้อทั้งช่วยนะ ดีมากครับคนกระบี่ใจดีนะพี่นะ
นี่ค่ะใจดีค่ะ
ฮะแต่อย่ารับหลังฮะด่าเช็ด
ด่าค่ะ
รับหลังเหรอ
ด่าให้เลือดออกเลย
เอาใส่ไหนอะ
ถุงหิ้ว
อุ้ยแล้วฝีมือได้วัดพองเลยนะไม่ต้องสอนเลย
แม่ค้าต่อแม่ค้าต่อแม่ค้าต่อ
อ๋อแม่ค้าเกาเหลาเก่า
พอไหมคะ
เอาเร็วๆของพี่
โอ้โถเอ้ย
เอาเฮ้ยเหมือนใครทอดหมูไหม
ไม่รู้
เอาของพี่เขาเร็วเร็ว
เอาอันเนี้ย
แซลมอน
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 แล้วก็ จะใส่อะไรไปให้ก็ได้เร็วๆใส่
แซลมอนเป็นผลไม้รส
เออ
กินได้กินกินไม่ได้เททิ้งแม่
เขาสั่งให้ลูกค้าก่อนนั่นน่ะ
ต้องเอาน้ำออกก่อนเข้าใจไหมว่าต้องเอาน้ำออกก่อนพี่หมี
เพราะเดี๋ยวมันจะ ไม่เข้าเนื้อใช่ไหม
เอาน้ำออกก่อนพี่โจน้ำออกอย่างคะนี่
ออกแล้วออกแล้ว
อะไร สวัสดีค่ะวันวันไม่ทำไร เที่ยวอย่างเดียวนะคะ
ไปได้แล้วอ่ะ
ไปไล่ลาวนะ
ใครรักอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวอันนี้ใช่แล้วบ้านนี้เมื่อไหร่จะขายน้ำคะ
รอให้ผอมกว่านี้นิดนึงได้ไหม
มันเกี่ยวอะไรกันนี่
ได้จ๋ามั้ง
ไม่จ่าย
อ๋อกินเลย
แต่กระพงกระพวนให้คุณแม่ด้วยนะใส่ทุกอย่างเลยนะจ๊ะ
แถมให้หน่อยแถมให้หน่อย
แล้วตังไปจบ
คุณแม่ขา
อันนี้ยำผลไม้แซลมอน
พี่ไปเรียกช่างมาดูไฟยัง
เหมือนแม่ทอดอะไรไหม
ทอดไข่
ทอดหมูทอดหมู
ทอดไก่กินเงี้ย
เบียร์ คุณแม่ให้มา
ไว้บนนี้เลยค่ะไว้บนนี้เลยแม่ อันนี้อะไรเนี่ย
นั่นให้กิน
ผลไม้ไม่ต้องใส่มะม่วงมันเยอะเกินมันจะกลายเป็นขยะ
ใส่เข้าไปเลย ใส่ เอาไม่เป็นไรชอบขยะ
โอ้ยโย
เพราะอยู่บ้านๆอยู่แล้ว
เอาใส่เลยเหรอนึกว่ายังไม่ใส่
เขาชอบขยะ
เอาเท่าไหร่คิดตังมา
100ค่ะแม่ แม่อยากจ่ายเท่าไหร่ล่ะ
น่ากินมาก
เอาไปให้ไอ้10 บาทเป็น110
เออแล้วแต่
เอาไปเอา
บ้านนี้คะวันนี้เรามีหลายอย่างค่ะ
สักรูปไหม
แล้วเอาไปไงขี่มอเตอร์ไซค์
เนี่ยบ้านร้านอยู่ตรงนี้
ป้ายมันเฉียงๆมาทางนี้หน่อย
อ๋อนึกว่ามาไกลบ้านอยู่นี้
ดูดีมีสกุลมากเลยอ่ะ
เฉียงๆทางบ้านเราหน่อย
ขอนี้ นี่
เฮ้ย
ชิมน้ำยำเหรอ
จัมโบ้
เป็นไง
อีกทีดิ
ได้
เติมอะไรไหมเติมเพิ่มได้นะ
โอเคแล้ว
โอเคแล้วใช่ไหม
โอเคนะ
พุ่งปิ้งเอาอีกไหม
ขอบคุณครับคุณแม่
โอเคแล้วแต่ทรงผมแม่ไม่โอเคนะ
ขอบคุณนะคุณแม่มอริสเค
นามสกุลน่าจะรู้นะว่าอยู่ไหนแล้วเกาะกลาง
มีมาอย่าง
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตไปใส่ต่างหูแป๊บหนึ่งนะคะใส่ต่างหู2 นาทีค่ะ
ร้าน JeaBeer คนละยำครับ
นาทีเดียว
กระบี่ครับผม
วางตรงนั้นเลย